บาการี่ ซานญ่า อดีตกองหลังของอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ซิตี้ เชื่อว่ามาโล กุสโต แบ็คขวาของเชลซี มีศักยภาพในการก้าวขึ้นมาเป็นแบ็คขวาที่ดีที่สุดของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ กองหลังวัย ยี่สิบ ปี ย้ายมาค้าแข้งในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์เมื่อเดือนมกราปีที่แล้วจากลียงด้วยค่าตัว ยี่สิบหก ล้านปอนด์ ซึ่งจากการบาดเจ็บของลีสเจมส์ทำให้เจ้าตัวได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่อง และทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจ ซานย่ากล่าวว่ามาโล กุสโตและลีสเจมส์จะต้องแข่งขันเพื่อแย่งชิงตำแหน่งแบ็คขวา ซึ่งนั่นก็ถือเป็นเรื่องที่ดีสำหรับเชลซีและซานย่ากล่าวกับแพตตี้พาวเชลซีกำลังอยู่ในช่วงสร้างทีมและกุสโตก็ทำได้ดี แต่เขาก็ยังสามารถทำได้ดีกว่านี้ในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึง เขามีคุณสมบัติที่จะเป็นแบ็คขวาดีที่สุดของพรีเมียร์ลีก ถ้าเล่นรักษาฟอร์มแบบนี้ต่อไปตลอดทั้งฤดูกาล รายงานข่าววันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองห้าหกเจ็ด ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ แต่ถ้าถูกใจก็กดแชร์ให้ด้วยนะ